เรื่องเล่าข้างบ้าน
สวัสดีครับ มาพบกับผมอาจารย์ดอนนะครับกับรายการเรื่องเล่าข้างบ้านนะครับเรื่องข้างบ้านที่เราอยากจะเล่าให้คุณรู้สำหรับวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นปัญหามายาวนานทั้งในโลกความเป็นจริงและในโลกออนไลน์หลายๆคนเนี่ยถ้าผมเกริ่นเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ต้องร้องอ๋อแล้วก็ร้องโอยกันไปตามๆกันนั่นก็คือเรื่องของน้ำท่วมนั่นเองครับปัญหาน้ำท่วมเป็นปัญหาที่อยู่กับเรามายาวนานแต่ปัญหานี้เนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนในกรณีที่น้ำท่วมแล้วไปท่วมรถแล้วก่อให้รถเกิดความเสียหายเนี่ยนะครับใครต้องรับผิดชอบท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยพูดคุยกันเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นเคสที่พอเราได้ทำรายการนี้ขึ้นมาปุ๊บก็มีคำถามถามมาเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าในเรื่องของน้ำท่วมแล้วไปท่วมรถที่ก่อให้เกิดความเสียหายในคอนโดนั้นเนี่ยใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับเล่ากันให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้นะครับผมเองก็ประสบปัญหาเรื่องนี้โดยตัวผมเองเหมือนกันนั่นก็คือน้ำท่วมนะครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยพัง พูดกันตรงๆนะผมก็เสียค่าซ่อมไปหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับพอเกิดกรณีแบบนี้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นข้อพิพาทนะครับระหว่างนิตินะครับที่ดูแลส่วนกลางของบ้านของคอนโดกับเรื่องของรถของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง วันนี้นะครับไขข้อข้องใจเรื่องนี้โดยการที่ผมเองก็แน่นอนครับต้องไปเชิญผู้รู้เกี่ยวกับในแง่มุมของกฎหมายหรือข้อกำหนดที่อย่างน้อยๆเราทุกคนที่เป็นคนในบ้านหรือคนข้างบ้านก็ควรจะรับรู้นะครับวันนี้คุณมุกครับที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของบริษัทเอกชนนั้นเนี่ยก็สละเวลามาพูดคุยกับเราเช่นเดียวกันอย่าให้เสียเวลาเลยครับเราไปพบกับคุณมุกกันเลยครับ
เรื่องเล่าข้างบ้าน
เอาละครับและตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณมุกแล้วนะครับผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจกับปัญหาที่ผมได้จั่วเอาไว้ตั้งแต่ต้นครับสวัสดีครับคุณมุกครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับโอเคปัญหาที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับคุณมุกมันก็เป็นปัญหาโลกแตกที่หลายๆคนเนี่ยนะครับสงสัยรวมทั้งตัวผมเองด้วย
ค่ะ
กรณีที่น้ำท่วมลานจอดรถคอนโดแล้วไปท่วมรถเนี่ยนะครับทำให้รถเกิดความเสียหายในกรณีนี้เอาลูกบ้านก่อนนะ
อือฮึ ค่ะ
ควรจะต้องทำยังไงครับ
กรณีที่น้ำท่วมคอนโดนะคะก็อยากให้แยกเป็น2ประเด็นค่ะว่าประเด็นที่มีประกันก็ประกันน้ำท่วมก็เรียกร้องค่าเสียหายกับประกันได้ไม่มีประเด็นเนาะอาจารย์แต่ถ้ากรณีที่ไม่ได้มีประกันด้วยแต่ว่าความเสียหายเกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนกลางกรณีเนี้ยก็ต้องติดต่อนิติบุคคลค่ะก็แจ้งความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะเขาก็จะมี ระเบียบเกี่ยวกับการเยียวยาของแต่ละที่อยู่แล้วค่ะ
ซึ่งในส่วนของนิติบุคคล ที่คุณมุกบอกว่ามันมีส่วนของการเยียวยาอยู่แล้ว
อาใช่เขาต้องมี
นี่เป็นเรื่องของส่วนกลางแล้วนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ผมมาพูดในส่วนนี้ก่อนว่าในส่วนของนิติบุคคลเนี่ยเขาควรจะต้องมีการเตรียมตัวหรือเตรียมการอย่างไรหรือต้องแจ้งให้ลูกบ้านทราบอย่างไรไหม
โอ้คำถามดีค่ะอาจารย์จริงๆนิติบุคคลส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องมีมาตรการรองรับน้ำท่วมหรือมาตรการต่างๆที่ จะเกิดภัยต่างๆอยู่แล้วค่ะอาจารย์อย่างเช่น จะมีเรื่องของระบบป้องกันความเสี่ยงต่างๆห้องไฟฟ้าระบบปั๊มน้ำระบบพื้นที่ระบบระบายน้ำนะคะอาจารย์
ขอบเขตในการที่นิติต้องรับผิดชอบเรื่องนี้มีกี่มากน้อยแค่ไหนครับ
คือจริงๆแล้วอะพรบอาคารชุดนะคะอาจารย์ก็จะกำหนดว่านิติบุคคลมีหน้าที่จะต้องดูแลจัดสรรพื้นที่อยู่แล้วค่ะเพราะว่า หน้าที่หลักของนิติบุคคลเนี่ยคือการดูแลรักษาทรัพย์สินส่วนกลางเพื่อให้สมาชิกในชุมชนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ค่ะ
ครับโอเคเรามาฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าในส่วนของการเป็นลูกบ้าน
ค่ะ
ก็อาจจะต้องแจ้งไปในส่วน2ส่วนส่วนที่1ก็จะเป็นส่วนเรื่องของประกันรถยนต์ที่ทุกคนทำกันเอาไว้แต่ในกรณีที่ท่านอาจจะไม่ได้ทำประกันในส่วนตรงนี้เอาไว้เนี่ยก็ต้องไปแจ้งนิติทั้งคนที่มีประกันก็แจ้งนิติคนที่ไม่มีประกันก็ต้องแจ้งนิติทีนี้ปัญหาที่เราเกิดขึ้นอีกปัญหาหนึ่งที่เจอกันจริงๆนะฮะอย่าหาว่าผมบูลลี่เลยนะ เราไปเจอปัญหาที่นิติเนี่ยก็ตีมึน
<laughs> อ๋อ
ไม่มีการตอบสนองอะไรยังไงเลยเนี่ยในกรณีแบบนี้เราควรจะทำยังไงครับคุณโมครับ
อือฮึ อืม ค่ะคือถ้าเห็นว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือหรือไม่ได้รับการเยียวยาอะไรค่ะอาจารย์จริงๆอะจริงๆพอเกิดปัญหาขึ้นอะมันต้องเจรจาหาข้อยุติร่วมกันเนาะแต่ทีนี้ถ้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ ต้องดำเนินการตามกฎหมายแล้วค่ะต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
หมายความว่าเราก็ต้องไปแจ้งความเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อแต่สิ่งแรกคือเราต้องคุยกับทางนิติก่อน
จริงๆจะถามว่าแจ้งความมันก็เป็น จริงๆเราสามารถใช้สิทธิ์ทางแพ่งได้ด้วยนะคะอาจารย์ก็คือจริงๆถ้าเกิดคุยก่อนน่ะดีที่สุดค่ะคือการเจรจาหาข้อยุติร่วมกันได้เนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายค่ะ
อ๋อ ถามตรงๆเลย นิติสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ค่ะอาจารย์
ไม่ได้เลย เพราะอะไรครับ
นิติบุคคลมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาทรัพย์สินส่วนกลางให้สามารถใช้งานได้อยู่แล้วค่ะกรณีที่เกิดความเสียหายในพื้นที่ส่วนกลางนิติบุคคลก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าถ้านิติบุคคลไม่รับผิดชอบอาจารย์มันก็จะถือว่าเป็นการละเมิดต่อลูกบ้านเพราะว่า
อ๋อ
นิติบุคคลเก็บ
ค่าส่วนกลาง
ค่าส่วนใช่
เอ๊ะแล้วในกรณีที่นิติเขาไม่ได้เก็บค่าส่วนกลางหรือเก็บค่าส่วนทางถูกเนี่ยเขาจะอ้างหรือบิดเบือนได้ไหมว่าเรื่องนี้ไม่อยู่ในขอบเขตของการรับผิดชอบนี่นั่นนู่น
ไม่ได้ค่ะอาจารย์เพราะว่าจริงๆหน้าที่ก็คือหน้าที่ค่ะอาจารย์มีหน้าที่ที่จะต้องบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนกลางให้สามารถใช้งานได้
อ๋อ
อย่างเช่นกรณีที่จะต้องดูแลพื้นที่ส่วนกลางให้สามารถใช้ระบบน้ำได้ระบบท่อถ้าไม่ได้ดูแลปล่อยให้ท่อตันน้ำท่วมลูกบ้านได้รับความเสียหายอย่างเงี้ยค่ะลูกบ้านก็คือฟ้องละเมิดได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันค่ะอาจารย์
อืมนี่คือส่วนของการที่เราอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรหรืออยู่ในคอนโด กรณีทั้งหมู่บ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมคอนโดต่างๆนี่คือเหมือนกันหมด
อ๋อ อือฮึ
นิติต้องรับผิดชอบในกรณีนี้
คำถามดีมากค่ะอาจารย์จริงๆอ่ะต่อให้จะเป็น กฎหมายคนละฉบับกันนะคะพรบจะเป็นอาคารชุดหรือว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแต่ว่าจะมีหลักหัวใจสำคัญก็คือนิติบุคคลเนี่ยจะต้องจัดพื้นที่ส่วนกลางให้สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยร่วมกันได้เพราะฉะนั้นก็มีหน้าที่ต้องดูแลเหมือนกันที่อาจารย์แจ้ง
มันมีประเด็นอีกเล็กๆประเด็นหนึ่งครับคุณมุกครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ก็นำมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามี
ค่ะ
คนข้างบ้านถามมาเหมือนกันก็คือในกรณีที่เอาละอันนี้เราทราบแล้วว่าถ้าอยู่ในพื้นที่บริเวณพื้นที่จัดสรรของหมู่บ้านนี่นั่นนู่น
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือในคอนโด
ค่ะ
ในกรณีที่เราไปจอดนะครับ
อือฮึ
บนถนน
ค่ะ
นะครับกับกรณีที่เราจอดในบ้านในบริเวณบ้านของตัวเองเนี่ย
อืม
แล้วมันเกิดน้ำท่วมแล้วก่อให้เกิดความเสียหายทั้งบ้านทั้งรถ ในกรณีแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในพื้นที่นอกบ้านที่เป็นถนนส่วนกลาง
อือฮึ อือฮึ
นิติก็ต้องรับผิดชอบใช่หรือไม่
ใช่ถ้ามันอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางก็ต้องรับผิดชอบคือพื้นที่อยู่ในบ้านเราก็คือ <chuckles> ก็อยู่ถือว่าเป็นใช่ค่ะอาจารย์
ก็เป็นเหมือนกัน อ๋อฉะนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ถึงข้อนี้นะครับว่าจริงๆแล้วพอเกิดประเด็นปัญหานี้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องแจ้งไปทางนิตินะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ทางนิตินั้นต้อง
ต้องรับผิดชอบใช่ค่ะ
รับผิดชอบส่วนจะรับผิดชอบอย่างไรแบบไหนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องเริ่มต้นจากการเจรจาและคุยกัน
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของการพูดคุยการเจรจาเรื่องของน้ำท่วมแล้วก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินในพื้นที่ของส่วนที่เป็นพื้นที่จัดสรรไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือจะเป็นเรื่องของหมู่บ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมต่างๆก็ตามนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นเราก็มีสิทธิ์สามารถที่จะเรียกร้องหรือพูดคุยเจรจาให้นิตินั้นเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นอันนี้ถือว่าอยู่ในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าเรื่องของการเจรจาพูดคุยกันเนี่ยตั้งแต่ต้น ระหว่างเกิดเหตุและรวมไปถึงเมื่อเกิดเหตุแล้วเจรจาแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับฉะนั้นเป็นเรื่องที่เป็นสิทธิ์ของเราทุกคนใครมีประกันรถยนต์ก็เรียกไปตามสิทธิ์ครับเมื่อเรียกสิทธิ์ของประกันรถยนต์ไปได้แล้วก็ยังสามารถเรียกสิทธิ์ของเรื่องของนิติได้ด้วยไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของทั้งคู่ที่คุณสามารถพึงจะปฏิบัติได้นะครับและเรื่องนี้เองก็วันนี้ได้คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนว่าแนวทางควรจะเป็นอย่างไร
เรื่องเล่าข้างบ้าน
และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนควรรู้นะครับเรื่องข้างบ้านที่สำคัญแล้วก็เป็นปัญหามายาวนานนะครับส่วนผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับหรืออยู่ในชุมชนที่ไม่มีพื้นที่จัดสรรนะครับอันนี้ก็ว่าไปอีกคันลองหนึ่งว่าไปอีกประเด็นหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการของเรานะครับก็ได้ผู้ใหญ่ใจดี ที่มาสนับสนุนนะครับ นั่นคือบริษัท Victory Intensive จำกัดครับ บริษัทที่มุ่งเน้นเรื่องความถูกต้อง แล้วก็มีระบบการทำงานที่ชัดเจน ยุคนี้ถ้าไม่ออนไลน์แล้วถือว่าเอามากๆเลย มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน เพิ่มรายได้ช่องที่ 2 ครับ ยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องมีรายได้หลายทาง แต่รายได้หลายทางนั้นจะมาแบบไหนจะมาอย่างไร ต้องอยู่บนพื้นฐานของความไม่เสี่ยงด้วยนะครับ ไม่ฉะนั้นรายได้ที่เราอยากจะมีเพิ่ม มันจะกลายเป็นช่องทางของรายจ่ายเพิ่ม ไม่ใช่รายได้เพิ่ม และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจริง ๆ ครับสำหรับเรื่องของ การที่เราจะเอาอะไรมาเล่านะครับ เป็นเรื่องข้างบ้าน เป็นเรื่องหลังบ้านเรื่องในบ้านไม่สำคัญสำคัญก็คือเรื่องเล่าข้างบ้านเป็นเรื่องที่เราอยากจะเล่า เป็นเรื่องข้างบ้านที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรู้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เมื่อเขาดึงปลั๊กที่เสียบมือถือออก ปรากฏว่ามันไม่ได้หลุดออกมาแค่ปลั๊กครับ มันหลุดออกมาทั้งยวงเลยครับ เปาต้องรับผิดชอบค่าซ่อมเรื่องนี้หรือเปล่าครับ เราจะแยกยังไงระหว่างการซ่อมใหญ่กับเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่คุณมุกพูดเมื่อสักครู่
เรื่องเล่าข้างบ้าน